เคล็ดลับการกำจัดหนี้ให้หมดเร็วขึ้น EP 3 ยังไงมาดู วิธีนี้เป็นวิธีที่ 5 แล้วนะคะ ยังไง รวมหนี้ไว้ในสินเชื่อของสถาบันการเงินต่างๆ คือบางธนาคารนะคะเขามีนโยบายที่ให้เราสามารถรวบรวมหนี้หลายๆก้อนให้อยู่ในก้อนเดียวกันนะคะ ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของแต่ละสถาบันการเงินนะคะ เพื่อให้เราสามารถจัดการหนี้สินได้ง่ายขึ้น ทั้งนี้ทั้งนั้นเราสามารถที่จะปรึกษาขอคำแนะนำจากสถาบันการเงินที่เราเป็นหนี้อยู่นะคะ ว่าเราจะทำยังไงนะคะ ทีนี้เรามาดูข้อดีของวิธีการนี้กันว่าถ้าเราเลือกที่จะรวมหนี้ไว้กับสถาบันการเงินมีข้อดียังไง ช่วยรวบหนี้ไว้ให้สามารถจัดการได้ง่ายขึ้น แล้วก็ไม่ส่งผลกระทบต่อประวัติทางการเงินหากเรามีการชำระหนี้ที่ตรงเวลา ทีนี้เรามาสรุปกันนิดนึงนะคะ เคล็ดลับของการกำจัดหนี้ให้หมดเร็ว มีอยู่ 5 วิธีนะคะ ก็คือชำระหนี้ที่มียอดเงินคงเหลือต่ำสุดให้หมดก่อน 2 ก็คือชำระหนี้ที่มีดอกเบี้ยสูงก่อน 3 คือโอนยอดหนี้ทั้งหมดรวมกันในก้อนเดียว 4 คือจ่ายเงินให้มากกว่าขั้นต่ำของบัตรเครดิตหรือสินเชื่อเสมอ ข้อ 5 รวมหนี้ไว้ในสินเชื่อของสถาบันการเงินต่างๆ เอาล่ะเพื่อนๆ ถ้าคิดว่าวิธีไหนเหมาะกับตัวเราก็ลองพิจารณาดูนะคะ ยังไม่จบแค่นี้นะ เอาไว้ถ้าไปเจอเคล็ดลับดีๆนะคะ เกี่ยวกับการจัดการหนี้หรือว่าการจัดการเรื่องเงินนะคะ จะเอามาเล่าให้เพื่อนฟังอีกนะ ขอบคุณข้อมูลดีๆจาก NCB และ Market Watch นะคะ ไว้พบกันคราวหน้าค่ะ